สวัสดีครับกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว Yulgang ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเปลี่ยน คลาสห้านะครับหรือคลาสร้อยนะครับ อ่าการเปลี่ยนคลาสห้านะครับก็คือ อาธรรมกับธรรมะทำเหมือนกัน นะครับผมแล้วก็น่าจะตีกันได้ด้วยเนาะ quest น่าจะตกนะครับ อ่า quest class ห้านะครับให้ทุกคนนะครับกด Control Q ขึ้นมาก่อนเลย นะครับแล้วก็ไปที่ตัวภารกิจที่เหมาะสมนะครับ ทีนี้คุณจะได้เห็น อ่าเขาเรียกว่า คลาสห้าเนี่ยมันต้องทำห้ารอบเพราะว่าเราต้องหาคัมภีร์ม้วนประมาณ ห้าม้วนนะครับ ซึ่งม้วนแรกเนี่ยมันจะทำได้แค่ quest เดียวนะครับยังไงก็ต้องเสียตังค์นะครับ ส่วน quest ที่สองมันจะมีเสียตังค์ด้วย แล้วก็ อ่าทางด้านของตัว ตีด้วยอ่ะนะครับทีเนี้ยมันจะแบ่งเป็น แบบเสียตังค์แล้วก็แบบตีแต่วันนี้ผมจะมาทำแบบเสียตังค์น้อยที่สุด ว่าเราจะเสียกี่บาท นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มที่ม้วนแรกกันก่อนเลยนะครับ ไปหากงเต้าจานศึกษาอาวุธที่ทหารวังเย็นกดแผนที่ครับผม กงเต้าจานอยู่ไหน นะครับอ่ะบอกว่าไปหากงเต้าจานแต่นะครับ ชี้ไปที่ อ่าทางด้านของ หัวหน้าหมู่บ้านเฉยเลยนะครับกงเต้าจานอยู่นี่นะครับ <coughs> ครับ <coughs> อาจจะต้องใช้เวลา นิดนึงนะครับเพราะว่า quest นี้มันอันนี้มากอ่ะนะครับ ก็เขาบอกว่าให้ไปหากงเจ้าจานแต่ quest ดันบอกว่าชี้ไปที่ตัวหัวหัวหน้าหมู่บ้าน นะครับก็ตามนั้นครับผมเกมเกมดีนะครับ <laughs> อ่ะเราไปหาตัวของ หัวหน้าหมู่บ้านนะครับคัมภีร์ม้วนแรกนะครับอ่ะถูกต้องนะครับ จากนั้นนะครับก็กด Control Q ขึ้นมาแล้วเราก็ส่องไปดูอ่าอันนี้ กงเจ้าจานนะครับอ่าอันนี้น่าจะถูกนะ นะครับอ่ะไปครับผม ผมจะรันยาวๆนะครับเป็น long take นะครับทุกคนเนาะอันไหนที่ตัดได้ถ้ามันยืดเยอะเกินไปผมจะตัดแต่อันไหนที่ไม่ได้ใกล้ๆกันเนี่ยผมก็จะอธิบาย ให้อ่าละเอียดนะครับจากนั้นนะครับก็กงเจ้าจานเสร็จปุ๊บนำหีบไปให้กับทหารอินซื่อทหารมังเย็นโอ้โหอยู่นู่นครับผม อยู่นู่นครับอ่ะอันนี้ผมต้องตัดนะครับ อ่ะโอเคทุกท่านก็มาถึงไปที่เรียบร้อยนะครับกดยืนยันภารกิจนะครับแล้วก็ส่ง ส่งปุ๊บเสร็จกด Control Q ขึ้นมานะครับให้ไปปรึกษากับหัวหน้าหมู่บ้านนะครับโอ้โห อ่ะวาร์ปกลับมานะครับแล้วก็ ไปที่ตัวของทางด้านหัวหน้าหมู่บ้าน อ่ะเสร็จปุ๊บก็ถ้าขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าเสร็จภารกิจ นะครับก็ต้องไปอืมกูกลับไปอีกรอบนึงอีกโอ้โห มีแก๊ปปะเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอเคครับ หลังจากที่เรากลับมารอบสองนะครับ ก็ขึ้นแบบนี้แสดงว่าเสร็จภารกิจนะครับ จากนั้นก็ส่งไปเลยครับ ปุ๊บนะครับ ก็เสียเงิน ยี่สิบ ล้านนะครับ หรือ ยี่สิบ เอ็ม นั่นเอง แล้วก็เราจะได้คัมภีร์ม้วนที่หนึ่งมานะครับ อันนี้คือจบภารกิจของการคุยขั้นตอนแรก ทุกคนจะต้องเสียตังค์นะครับ คือต้องเตรียมมาแน่ๆ ตัวละ ยี่สิบ เอ็ม นะครับ เป็นขั้นต่ำครับ จากนั้นนะครับ ให้มาเริ่มที่อันที่สองนะครับ อ่า จุดสังเกตนะครับ ให้อ่านดีๆนะครับ คือมันจะมีบริจาคเงินให้กับลิลลี่ สี่สิบ ล้าน ตัวนี้ไม่ต้องตีนะครับ อ่านดีๆนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องตีนะครับ จ่าย สี่สิบ ล้านปุ๊บ ได้คัมภีร์ม้วนสองมานะครับ แต่ผมจะตีนะครับ ก็คือต้องไปหาลิลลี่นั่นเองนะครับ quest นี้ค่อนข้างเดินไกลพอสมควรนะ quest part ห้าทุกคนเดินไกลนะครับอ่ะ หลังจากที่มาถึงลิลลี่นะครับ ให้กดไปที่คุยกับลิลลี่นะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกบริจาคสิ่งของ อันบนเนี่ยจะเป็นจ่ายตังค์นะครับ อันนี้บริจาคสิ่งของนะครับ นี่ครับ ก็จะให้เรานะครับไปตีทางด้านของตัวทหารสอดแนมอย่างละ ห้าสิบ ครับ ธรรมะและอธรรมนะครับ quest นี้ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ ยิ่งผมมีบู๊ตัวเดียวเนี่ย เป็นดาบเนี่ยต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ แต่เพื่อที่จะเราจะประหยัด เอ็ม เนาะ ถ้าเวลาเราเล่น แปด ตัวเนี่ย เราจ่ายไม่ไหวแน่ครับ เราจ่ายไม่ไหวแน่ๆ อ่าสำหรับทางด้านของ แปด ตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ร้อยกว่า เอ็ม เนี่ยนะครับ ก็ แปดร้อย กว่า เอ็ม ใช่ไหมครับ เราจ่ายไม่ไหวแน่ อะไรที่ประหยัดได้เราก็จะประหยัดนะครับ ก็สามารถทำตามผมได้เลยเนาะ ขออนุญาตเป็นวิ่งพาไปดูที่ก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะตีตัวธรรมะก่อนแล้วกัน เพราะว่าธรรมะเนี่ยมัน มันหาที่ค่อนข้างง่ายกว่าอธรรมนะครับ เพราะว่าธรรมะมันจะมีจุดสี่ตัวยืนใกล้ๆกันนะครับ แต่อธรรมเนี่ยมันจะยืนกระจายนะครับ โอ้โห ที่เต็มทุกคน ต้องไปดูตรงสะพานว่าเต็มหรือเปล่านะครับ อ่ะ ตรงสะพานได้อยู่ครับ อ่ะ ตรงนี้แล้วกันได้เหมือนกันนะครับ แต่อาจจะเกินหายนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยไว้นะครับ น่าจะต้องใช้เวลาประมาณสักขั้นต่ำน่าจะหลายชั่วโมงอยู่นะ เพราะว่าผมตีตัวเดียวนะครับ ผมตีคนเดียวนะครับ อ่ะ โอเคครับทุกคน เพิ่งครบ ห้าสิบ เมื่อกี้ครับ ทั้งทางด้านของตัว อ่า อธรรม และ เอ้ย ธรรมะ และก็อธรรม อันนี้สอนแนมฝ่ายอธรรมนะครับ ห้าสิบ เมื่อกี้นะครับ ผมทำ quest นี้ตั้งแต่บ่ายสองทุกคน ตีตั้งแต่บ่ายสอง ตอนนี้หกโมงเย็นครับ สี่ชั่วโมงเต็มๆครับทุกคน โอ้โห ดาบกับหมอสองคนนี่มันลำบากจังวะทุกคน อ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะวิ่งไปส่งที่ลิลลี่นะครับ เพื่อที่จะเอาม้วนที่สองนะทุกคนนะ เราก็ส่งเลยนะครับ เราจะได้ม้วนที่สองมานะครับ ภารกิจที่สามนะครับ จะเป็นม้วนที่สามเนาะ ม้วนที่สามเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ก็ทำได้แค่ทำตามที่เขาบังคับก็คือ ตีผีดิบสิบชิ้น แล้วก็หักเงินอีกห้าสิบล้าน ไปหาทางด้านของตัว ซือหลินนะครับ ซือหลินเนาะ หลังจากที่เรานะครับมาถึงซือหลินก็ ยืนยันภารกิจนะครับ มันจะให้ทำแค่อันเดียวนะครับ ยังไงก็ต้องเสียตังค์นะครับ ภารกิจนี้ นะครับ ผมต้องเสียตังค์ อ่า แล้วก็ให้เราไปตีทางด้านของผีดิบเหินฟ้านะครับ ตัวธรรมดานะครับ ถ้าไปตีตัวรองนี่คือไม่ drop นะครับ อ่ะ ก็จะประมาณตรงนี้ โอเคว่างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ตีตรงนี้เลยแล้วกันทุกคน สิบอันนะครับ ไม่ ไม่นาน ไม่นาน ไม่นานมากครับ เอาละครับ ก็ครบแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทวนหักสิบเล่มนะครับ quest นี้ใช้เวลาไม่นาน น่าจะประมาณสัก สิบห้า นาทีนะครับ ก็ไม่ได้เหมือนกับ quest เมื่อกี้ ห้าสิบ อันนี่คือแบบ สี่ ชั่วโมงนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วปั๊บก็ไปส่งเลยแล้วกันทุกคน อ่ะ เราก็ส่งเลยครับผม น่าจะได้ม้วนสามมานะครับ แล้วก็เสียเงินอีก ยี่สิบ ล้านนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า อ่ะ โอเคครับ ต่อไปต่อม้วนสี่กันเลยครับทุกคนนะครับ กดไปที่ภารกิจที่เหมาะสม แล้วก็ไปที่คำว่าม้วนที่สี่ ก็ ม้วนที่สี่จะมีแบ่งเป็นสองอย่าง ก็คือจ่ายตังค์ จับตี ซึ่งผมจะเลือกเป็นทางด้านตี นะครับ ตัวนี้คือนานแน่นอนนะครับ ทำใจไว้เลยทุกคนนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีไปมีตี้แปดเนี่ยมันก็เร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะวาร์ปนะครับ โอเคนะครับ quest นี้นะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้จ่ายตังค์นะครับ เขาก็จะให้เรานะครับ ตีทั้งตัวใหญ่และก็ตัวเล็กนะครับ ก็ อย่างละห้าสิบ เดี๋ยวผมจะกดนี่เลยแล้วกันเนาะ อาจจะช้านิดนึงนะทุกคนนะ ถ้าเป็นดาบนะครับ เพราะว่า ดาบมัน ด้วยความที่ damage มันก็ มันก็แรงนะ แต่ว่ามันอย่างที่บอกไปครับ มันบู๊มันตัวเดียวนะครับ ในในที่ผมเนี่ย มันมีแค่คนเดียวนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ผมจะปล่อยทิ้งไว้นะครับ ไม่รู้ว่าจะ อ่า เขาเรียกว่า ผมไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ น่าจะใช้เวลา นานพอสมควรนะครับ เฮ้ย อ่ะ ทุกคนครับ ก็ตี มนุษย์หิมะตัวเล็ก และก็ตัวใหญ่อย่างละห้าสิบครับ quest นี้นะครับ ก็สามชั่วโมง ส่งไหนต่อทุกคน ส่งตรงนี้นะครับ ม้วนที่สี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นม้วนที่ห้าต่อเลยแล้วกันครับ จะเสร็จแล้วนะครับทุกคนนะ ม้วนที่ห้านะครับ ภารกิจที่เหมาะสมนะครับม้วนที่ห้าก็ น่าจะคุยเฉยๆนะครับคุยเฉยๆแค่นั้นแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็ไปที่ไหนต่อเอ่ย ไปที่เท่าลูกคิดอ่าเท่าลูกคิดฮอนบันนะครับเท่าลูกคิด แสดงว่าแล้วก็ไปที่ตัวของทางด้านอ่ะจ่ายตังค์ใช่ไหม คุยซ้ำต่อจ่ายตังค์อีกห้าสิบล้านแล้วก็ไปที่หัวหน้าหมู่บ้านหัวหน้าหมู่บ้านนะครับ ฮอนบันไอ้ของวังเย็นไปที่ไหนต่อครับผู้เฒ่าเสือย่า แล้วก็น่าจะกลับไปที่อ่ะน่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เป็น quest ที่คุยนะครับคือตีตีแค่สาม quest แล้วกันทุกคนแล้วก็คุย สอง quest นะครับ อ่ะแล้วก็จะเป็นเป็นเวลร้อยนะครับ อ่ะก็สรุปได้ว่านะครับถ้าทำแบบ แบบ แบบเสียเงินน้อยที่สุดเนี่ยเราจะเสียประมาณ เก้าสิบ เอ็ม นะครับแต่ถ้าทำแบบ จ่ายเลยสายเปย์เนี่ย สรุปได้ว่าประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอ็ม นะครับต่อตัวละครประมาณนี้แล้วกันอ่าขอขอบคุณทุกท่านด้วยครับที่รับชมรับฟังมาถึงณจุดๆนี้ นะครับผมคลิปนี้ก็ อ่าสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ IronHide Official นะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้โหทุกคน ผมทำตั้งแต่บ่ายสอง จนตอนนี้สี่ทุ่มทุกคนโอ้โหแล้วแล้วดาบตีคนเดียวไง